ไปกันเถอะโอเคพี่ ได้เลย ออกผิดนะ เฮ้ย ฉันเกลียดแบบนี้มาก ออกผิดเนอะ อะไรวะกูจะออกตลอดเลยนะ อ๋อกูออกผิดอีกแล้ว ว้าวแป้นพิมพ์ของพวกนี้เป็นอะไรไม่รู้ โอเคมาต่อสู้กันค่ะ เราจะไป ดูพี่หมีที่สวนสนุก นั่งดูกันเฉยๆนะ นั่งไม่ได้ พี่มา โอ้ หนุกที่สุดเลย หนุก หนุก หนุกที่สุดเลย นกนกนก
คุยกับใครในนี้สักพักนะจ๊ะ หนูโสพี ออกไปตามหมวยก็ดีนะจ๊ะ ออกไปคุยกันนานแล้ว ค่ะคุณป้าหญิง ไม่ใช่จ้ะ ต่อไป ต้องเรียกฉันว่าแม่แล้วนะ
ไม่ตกใจนะ เดี๋ยวฉันไปต่อสู้กับหมีที่นี่
ช่วย เป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะหยุดเรื่องนี้ได้ วันนี้
แซดบัตเลอร์ เหมียว พี่แมวเหมียวส่งเสื้อกันเถอะ อ้า
วุฒิเป็นผู้ชาย มีความอดทนที่มากกว่า มีความเสียสละที่มากกว่า เพราะผมรู้ว่าผมรัก
เร็ว
เขาไม่เข้มแข็งพอที่จะเดินจากผม
น้าไทย ถึงรอ แม่ให้มาสอนนะคะ ไม่หายออกเลย พี่นุเป็นอะไรหรือเปล่าคะ พี่นุคะ
มันเป็นไรเนี่ยเป็นไร
พี่รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ พี่ขอโทษนะ
ตำรวจตำรวจพี่ผมไปหาตำรวจตำรวจตำรวจ
พี่นุคะ พี่นุเป็นอะไรคะ
นี่ไงไอ้นี่ไง
ก็นุเขาบอกว่าไม่สบายไง เขาเพิ่งกลับมา สงสัยจะผิดอากาศแล้ว เดี๋ยวเราไปลาพี่หญิงรองแล้วกลับเราดีกว่านะ ทางนี้เขาจะได้พักผ่อน
ไหนที่สถานีตำรวจ
วุฒิเป็นผู้ชาย วุฒิมีความอดทน มีความเสียสละที่มากกว่า เพราะผมรู้ว่าผมรักเขามาก เขาไม่เข้มแข็งพอที่จะเดินจาก ใช้เทพไทยที่ฟลูออไรด์เป็นยังไงบ้างครับ
ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกป้องกันฟันผุได้ดี
ช่วยให้ปากสะอาด
ช่วยลดความหวานเพราะมีสมุนไพรหลายชนิดในกลิ่นปากค่ะ
มีฟลูออไรด์ด้วยครับยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
คิวมินซิงเครื่องดื่มเข้มข้นที่สุด น้ำขิงเข้มข้นจากอเมริกา
บักอะ รถชนตักแล้วเนี่ย ไม่ได้อะ ดูสิขับไม่ได้เลย รถบ้าจริงๆไม่ทำไมขับได้ขนาดนี้เนี่ย เวอร์ อยากออกไป ตำรวจอยู่ไหนตำรวจ ไม่ออกมาเลยพี่ ออกมาเร็วๆช้าอยู่ได้ โอ้ช้าโอ้ ช้าอยู่ได้ ผมชอบช้า ช้าอยู่ได้โอ้
หลายอย่างฉันก็ต้มน้ำต้มน้ำ อะไรกัน ฉันก็ต้มน้ำลำไย
ไม่เอา ไม่เอาฮะ ผมเดินยาก ตำรวจสาวเอ ทำไมผมรอคนเดียว อันนอก